ดูนะครับ รถตู้รถ รถตู้แล้วก็รถ เอ็ม จี นะครับรถตู้แล้วก็รถ เอ็ม จี นะครับ มาซ้ายนะครับมาซ้ายแล้วก็อยากเข้าขวานะครับ มาซ้ายแล้วก็อยากเข้าขวานะครับ นี่นะครับ มาซ้ายสุดนะครับมาซ้ายสุด แล้วพอเจอไฟแดงนะครับ เขาก็อยากจะเข้าเลนขวานะครับนี่นะครับ กำลังตีไฟเลี้ยว จะตัดหน้าขอเข้านะครับนี่นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะให้เขาเข้าหรือเปล่านะครับ ทำกับเราแบบนี้นะครับ เรามารอตั้งนานแล้วนะครับ เรามารอตั้งนานแล้วนะครับ นี่นี่ครับ มาแล้วครับ โยกมาแล้วครับ ถ้าไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูครับนู่นรถตู้เข้าขวาสุดครับแล้วคันนี้โอ้โห มาซ้ายสุดเข้าขวาสุดไปแล้วครับเพื่อนๆสุดยอดในการขับรถนะครับ สุดยอดในการขับรถนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมี สาระดีๆนะครับบนท้องถนนเราจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณครับ